ก็ไม่พูดอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมไปสุ่มเลย แต่ก่อนที่ว่าจะไปสุ่มนี่ก็คือแบบ เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ออกก่อน นี่มันเป็นสูตรของผมที่ว่าสุ่มแต่ละรอบเนาะ ผมก็จะเอาตัวละครที่ว่ายืนอยู่หน้าล็อบบี้นี่ออกให้หมด แล้วก็เหลือไว้แค่ ตัวฟรีแจกฟรีตัวเดียวเนาะเป็นสูตรแบบเรียกพวกมาอะไรแบบนี้เนี่ย โอเคมา เริ่มสุ่มเลยใบแรก ผมขอแค่แบบตัวพระเอกอย่างเดียวนะเนี่ย โอเคเนาะ มันกดยกเลิกครั้งที่1 2 3 4 5 6 7 มา ออกไหมจงมา จงมา จงมา โอ้โห ไม่มา มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแบบ ตาแรกของวันเนาะ มา เฮ้ยไม่ใช่ตาแรกของวันนี่ตาแรกของบัตร <laughs> คนละเกมแล้วกู โอ้ไม่ออก โอเคไม่เป็นไร มันใบที่2อยู่นะครับ มันรอบที่2อยู่ ธรรมดา ใครมันจะไปออกไวขนาดนั้น ไม่มีหรอก หัว เฮ้ย ทำไมมันมีร่าง ไอ้ มันคือมีแต่อันนี้ ไม่มีร่าง8ดาวเลยเหรอ โอ้ย สุ่มถูกตู้ไหมเนี่ย ไง อะไรวะเนี่ย มาสุ่มต่อเลย สุ่มถูกตู้อยู่หรอก แค่มันยังไม่ออก ไอ้เนี่ย โอ้ ดีขึ้นนิดหนึ่ง ดีอยู่ดีอยู่ อย่างน้อยมันก็ร่าง8ดาวขึ้นมาให้เห็นน่ะ ตะกี้นี่แบบ ร่าง เฮ้ย ร่าง8ดาว บ้า เฮียร่าง8ดาว ลืมแล้วร่างอะไรช่างมันเถอะ เขาว่ากันร่างอะไรก็ไม่รู้ ลืมแล้ว เนี่ย ไอ้2ดาวนี่มาอีกแล้ว ร่าง7ดาวใช่ไหมอันนี้เขาเรียก หรือเปล่า ลืมแล้วเหมือนกันนะ เล่นไปเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นนะ โอ้ย ตัวนี้มันออกมาหลายโพด มันใช่ไหมเนี่ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวย โอเคจบ บอกเลยครับ บอกเลยแบบสุ่มได้พระเอก ในโคลาโบนี่คือแบบจบ จบเลยนะครับผม ไม่สุ่มต่อแล้วเก็บตัวไว้สุ่มโคลาโบรอบหน้านะ อันนี้คือผมเน้นแค่โคลาโบนะแบบ ตัวธาตุมืดธาตุแสงอะไรนี่ไม่เอานะ เอาแค่แบบตัวโคลาโบมาเล่นเฉยๆแบบ เอาง่ายๆคือแบบเน้นสะสมอ่ะ พอเลยพอเลย เอาง่ายๆคือผมก็เป็นสายฟรีเนาะ ก็แบบ ก็เอาง่ายๆนะก็เอาไว้แค่สะสม เอาไว้ดูเล่นเฉยๆอ่ะ ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากนะก็แบบ อยากมีตัวละครโคลาโบไว้สะสมเล่นเรื่อยๆแบบเนี้ย ได้มาแล้วครับ ตัวพระเอก โอเคสะสมเอาไว้ดูเล่นตัวเองเฉยๆนี่แหละ <laughs> วู้สวย ตัวเหลือตั้งเยอะ โอเคครับ แค่นี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน สักคนสองคนก็ยังดี ไปละ